โอเคครับ หลังจากที่เราได้รู้เรื่อง feature ใหม่ของ พี เอช พี นะครับ พี เอช พี เจ็ด ซึ่ง พี เอช พี เนี่ยเป็นภาษาที่ทำงานฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมาดู feature ใหม่ของภาษาที่ทำงานฝั่ง Client บ้างนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ECMAScript เวอร์ชันหก นะครับ หรือว่า อี เอส หก ก็หลายคนอาจจะไม่รู้จักว่ามันคืออะไร นะครับ ECMAScript เนี่ยเป็นชื่อเรียกของกลุ่มภาษาสคริปต์ที่ทำงานทางฝั่ง Client นะครับ ถูกกำหนดมาตรฐานของโค้ดโดย อี ซี เอ็ม เอ International นะครับ ซึ่งองค์กรนี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อ กำหนดการใช้งานให้กับพวกระบบสารสนเทศ การสื่อสาร แล้วก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ผู้บริโภคนะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานร่วมกัน แล้วก็ สนับสนุนให้มีการใช้งานได้ถูกต้องตรงตามมาตรฐาน ภาษาสคริปต์ที่อยู่ใน ECMAScript นะครับ อยู่ในมาตรฐานนี้ก็จะมีอยู่ สาม ตัวคือ JavaScript JScript แล้วก็ ActionScript ตัว JScript ก็ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Microsoft นะครับ ก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้กับ Internet Explorer เท่านั้นนะครับ ส่วน ActionScript เนี่ย ก็เป็นของบริษัท Macromedia นะครับ ปัจจุบันก็เป็นของ Adobe ซึ่ง รูปแบบการเขียนก็จะเน้นในเรื่องของ โอ โอ พี แล้วก็จะเขียนอยู่บนแพลตฟอร์มของ Adobe Flash Player นะครับ เป็น .swf ส่วนตัว JavaScript ก็คือตัวที่เราใช้ใช้กันบ่อยที่สุดนะครับ พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Netscape นะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของเบราว์เซอร์ Netscape ที่ได้รับความนิยมเมื่อก่อนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ตัว JavaScript เนี่ย ทาง Mozilla ก็ได้เข้ามาร่วมพัฒนาตัว JavaScript นี้ด้วย แต่เดิม JavaScript ใช้ชื่อว่า Mocha นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น LiveScript แล้วก็มาเป็น JavaScript ในปัจจุบัน JavaScript ก็อยู่บนพื้นของภาษา C นะครับ ก็สรุป ECMAScript ก็คือ พื้นฐานของโค้ดของภาษาสคริปต์สามตัวนี้ ซึ่งเราก็ใช้ตัว JavaScript ก็มาดูวิวัฒนาการของตัว ECMAScript นะครับ ก็มีอยู่ตอนนี้มาถึงเวอร์ชันที่ หก แล้ว ในเวอร์ชันที่ หนึ่ง กับเวอร์ชันที่ สอง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของการกำหนด syntax กับโครงสร้างของภาษาสคริปต์ พอมาถึงเวอร์ชันที่ สาม ก็มีการเพิ่มในเรื่องของ try catch แล้วก็พวก regular expression พวกการกำหนดโครงสร้างใหม่ พอมาถึงเวอร์ชันที่ สี่ เนี่ย มันก็ มีการเพิ่มในเรื่องของ ฟีเจอร์อะไรเยอะแยะเลย เรื่องคลาสเรื่องโมดูล เรื่องอะไร ซึ่ง ภาษาสคริปต์สามตัวเนี่ยมาจาก สาม บริษัท ก็มีการพัฒนาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เกิดปัญหาในเรื่องของความซับซ้อนของแต่ละภาษาทำให้ไม่สามารถใช้มาตรฐานเดียวกันได้ ก็เลยทำให้ เวอร์ชันที่ สี่ เนี่ยไม่สามารถเอามาใช้งานได้ พอมาถึงเวอร์ชันที่ ห้า เนี่ยก็ จะไม่ค่อยมีฟีเจอร์อะไรมากครับ จะเน้นในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่งข้อผิดพลาดเนี่ยเป็นผลมาจากในเวอร์ชันที่ สาม นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาสคริปต์แล้วเกิด error ขึ้น เวอร์ชันที่ ห้า ก็ออกมาแล้วก็เพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่อยู่ในเวอร์ชันที่ สาม แล้วก็มีการเพิ่มในเรื่องของการใช้ข้อมูล JSON เข้ามาในเวอร์ชันที่ ห้า ส่วนเวอร์ชันที่ ห้าจุดหนึ่ง ก็เป็นการกำหนด โครงสร้างให้ได้รับให้ได้รับมาตรฐานตัว ไอ เอส โอ นะครับ มาถึงเวอร์ชันที่ หก ซึ่งเพิ่งถูกจะปล่อยออกมาเมื่อเดือนมิถุนา มิถุนาเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีการเพิ่มในเรื่องของการใช้คลาส ใช้โมดูล ใช้ฟังก์ชันเข้ามาในภาษา JavaScript แล้วก็ มีเรื่อง arrow function เรื่อง default parameter อะไรพวกนี้นะครับ มีฟีเจอร์เข้ามาเยอะแยะเลย ซึ่งฟีเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็ เอามาจากภาษาที่ได้รับความนิยมภาษาหนึ่งนะครับ ก็คือภาษา Python ก็ฟีเจอร์มาแปลงแล้วก็มาอยู่ในตัว ECMAScript ก็ในเวอร์ชันหก ใช้ codename ว่า Harmony นะครับ ซึ่งแปลว่า ร่วมกันหรือว่าความสามัคคีกันนะครับ ก็เป็นผลมาจากเวอร์ชันสี่ ที่ไม่สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาเวอร์ชันที่ เจ็ด แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดู ตัว ตัวฟีเจอร์บางบางส่วนนะครับ ของภาษาที่ที่ต้องใช้ก็ตัว JavaScript ก็ต้องใช้แบบนี้ด้วย ก็ในเรื่องของการประกาศค่าคงที่นะครับ constant ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันไม่มี แล้วก็เพิ่งมีเพิ่มมาในเวอร์ชันที่ หก นี่เองนะครับ แล้วก็การประกาศตัวแปร แต่เดิมเราใช้คำว่า var คำเดียวในการประกาศตัวแปร JavaScript ตอนนี้จะมีคำว่า let เพิ่มมาด้วย ถามว่า let กับ var เนี่ยมัน แตกต่างกันยังไง แตกต่างกันเรื่อง scope ของการใช้ตัวแปร ตัวตัวแปร let เนี่ยจะใช้แค่ในในปีกกานี้เท่านั้นครับ ค่าของตัวแปรอยู่แค่ในปีกกา ถ้าเลยจากปีกกาไปตัวแปรนี้จะใช้งานไม่ได้ ก็ โปรแกรมเมอร์บางคนอาจจะชอบประกาศตัวแปรชื่อซ้ำๆซ้ำๆกัน แล้วก็เอาไปใช้ทำให้เกิด error ขึ้นนะครับ เพราะว่าค่ามันอาจจะค้างอยู่หรือว่าเอาไปใช้ค่าตรงไหนแล้วค่าไม่ได้เคลียร์อะไรพวกนี้ครับ ก็เลยมีการเพิ่มตัวตัว let ขึ้นมา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง arrow function นะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ jQuery นะครับ jQuery document ready ตรงนี้จะเป็นคำว่า function ตอนนี้ในเวอร์ชันที่ หก จะเปลี่ยนไปใช้แค่วงเล็บ แล้วก็เป็นเท่ากับชี้ ก็เป็นแทนคำว่า function นะครับ ถ้าเกิดจะมีมีการใส่พารามิเตอร์ไปก็ใส่ภายในวงเล็บนี้ได้ เรียกว่า arrow function นะครับ แล้วก็การกำหนด default parameter value นะครับ แต่เดิมใน JavaScript ไม่สามารถกำหนดค่า default ได้ ตอนนี้สามารถใช้ได้แล้ว ต่อไป raise parameter อันนี้ก็เวลาประกาศค่าตัวแปรมาแล้วมีการใส่ parameter ซึ่ง parameter เนี่ยไอ้ตัวท้ายที่เป็นจุดจุด a เนี่ยก็ parameter อาจจะใส่มามากกว่า อาจจะใส่มากี่ตัวก็ได้นะครับในชุดชุดสุดท้ายนี้อันนี้ใส่มาสามตัว ก็ใส่เป็นจุดจุด a ตัวจุด a เนี่ยตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวแปร array ก็สามารถใส่ parameter ได้หลายตัวนะครับ จะคล้ายๆกับตัว Python แล้วก็ตัว sphere operator นะครับ อืม อืม ก็อันนี้ก็เป็นการกระจายกระจายค่าของค่าของที่อยู่ในรูปของตัวแปรคล้ายๆกับตัวแปร array เนี่ยครับ พอเราเขียนจุดๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดปกติ ถ้าเกิดเราเอาค่านี้ไปใส่เลยโดยที่ไม่ใช้จุดๆเนี่ยมันจะเป็นเหมือน array อีกชั้นหนึ่งอยู่ข้างใน อันนี้มันจะใช้แตกค่าออกเป็นชุดๆได้ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ค่า string เข้าไป มันก็จะแตกออกมากลายเป็น array แล้วก็อีกอันหนึ่ง string interpolation นะครับ ก็คือเอาค่าค่าที่เป็น object นะครับ เอามาแทรกอยู่ใน string ปกติเราต้องใช้บวก บวกแล้วก็เป็น single quote อาจจะเป็นบวก แล้วก็เอาค่าตัวแปรใส่เข้าไป อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น dollar sign แล้วก็มีปีกกาค่าที่มาจาก object นะครับ อันนี้มีเรื่อง import export เข้ามา เราเขียนฟังก์ชันของ JavaScript อยู่ที่ไฟล์อื่น แล้วก็เขียน export ไว้ พอเรามาเปิดไฟล์เราใช้ import ดึงฟังก์ชันพวกนี้เอามาใช้ได้นะครับ ก็เลือกได้ว่าจะ import export เฉพาะเฉพาะส่วนได้ เฉพาะฟังก์ชันไหนได้ เฉพาะตัวแปรไหนได้นะครับ ก็ star ก็ทั้งหมดเอาไว้ที่ตัวแปรชื่อ math นะครับอ่าแล้วก็มีการเรื่องเรื่องของการประกาศประกาศคลาสนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมันไม่สามารถใช้คำว่าคลาสแล้วก็ชื่อนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้มีสามารถใช้คำว่าคลาสแล้วก็เป็นชื่อคลาสได้ แล้วก็มีตัว constructor ของคลาสได้ แล้วอันนี้ก็มีการ inherit class ได้ครับ ใช้คำว่า extend คล้ายกับภาษา พี เอช พี เลยนะครับ
ไม่ได้ขนาดนั้น
ก็มีฟีเจอร์อะไรเยอะเลยครับ ก็ไปดูที่ได้ที่ตัวเว็บของ อี ซี เอ็ม เอ International นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เนื่องจากว่ามันออกมันเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ก็ทำให้เบราว์เซอร์ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ support ทั้งหมด เราก็สามารถเช็คได้ว่าเบราว์เซอร์เราสามารถใช้งานตัวไหนของ อี เอส หก ได้บ้างนะครับ มันก็จะมีตารางเช็คว่าได้ว่าเราสามารถใช้ฟังก์ชันไหนของตัวมาตรฐาน อี เอส หก ได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นชื่อพวก syntax ชื่อพวกฟังก์ชันอะไรต่างๆที่สามารถเอามาใช้นะครับ และถ้าเกิดใครอยากใช้แต่ว่าเบราว์เซอร์ไม่รองรับ นะครับ มันก็มีวิธีอยู่ของ Google นะครับ ได้พัฒนาตัว JavaScript สำหรับแปลง แปลงตัว อี เอส ห้า เป็น อี เอส หก เป็นเวอร์ชันใหม่ ถ้าใครอยากลองใช้ อี เอส หก แต่ว่าเบราว์เซอร์บางตัวอาจจะไม่รองรับก็ให้โหลดตัวนี้ไป ใช้ได้นะครับ พัฒนาโดย Google ก็รับรองได้ว่าใช้ได้แน่นอน จบจบจบ